สวัสดีครับกอลลั่มเพลย์เกมครับวันนี้ก็จะมานำเสนอ deck Aggro Haven นะเป็น deck ที่เน้นในการตีหน้าเขาด้วยแบบ damage แบบรุนแรงอะนะครับบอกเลยว่า turn 7ของ deck นี้สามารถตีได้สูงสุดถึง13 damage เลยนะโดย deck นี้ก็ส่วนมากจะเน้นในการ storm เนาะโดยที่เราจะมีตัวของ Winged Stretcher เอาไว้เสก Holy Falcon แล้วก็ตัวของ Wing Lion Stretcher ครับตัวเสกHoly Falcon แล้วก็ Holy Flame Tiger ครับก็จะบอกเลยว่าเราเอามาแค่เสก Falcon นะส่วนอันนี้ถือว่าเป็นของแถมเอาไว้เคลียร์บอร์ดเขาได้แล้วก็ใบถัดไปก็จะเป็นตัวของ Alvian Stretcher ครับก็เอาไว้ storm ที่หน้าเขานั่นแหละ ต่อไปก็จะเป็นตัวของ Agnes ครับก็ storm ตีหน้าเขาเหมือนเดิมก็ทุกตัวที่พูดมาก็คือ storm ตีหน้าหมดเลยอันนี้ก็ storm ตีหน้า storm ตีหน้า แล้วก็ buff board เอาไว้ combo ได้แล้วก็ตัวที่สำคัญที่สุดสำหรับใน deck เรานะจะเป็นตัวของกิลเน่แล้วก็ตัวของนกดำก็ผมเรียกนกดำแล้วกันนะจำเป็นยังไงจำเป็นตรงที่เราสามารถเอาไว้ combo buff board ให้กับ Falcon และ ตัวของ เลโก้ Falcon ได้นั่นเองครับบอกเลยว่า buff เสร็จปุ๊บ damage แรงแน่นอนครับบวก2ลบ2บวก2ลบ2อันนี้ก็ buff บวก4ลบ4มันต้องเห็น gameplay ว่ามันถึงจะเห็นภาพอะนะเอาเป็นว่าไปดู gameplay กันเลยดีกว่านะไป let's go
ゲームでしょ。
อุ้ย
楽しまないと。
เยอะเกินเก็บไป
ハゼと地、
<laughs> เฮ้ย
焦がして入る。
เฮ้ยเยอะเกิน <laughs> มันเยอะเกินไปไม่ได้ไม่ได้
何の用だ？
อะไรไอ้หนุ่มโดน Haven แวนกูแน่ ถ้าเป็น deck ฟาร์มกล่องที่ดีเลยใช่คิดเหมือนกัน มันแว้นไวมากเลยนะ
もう大丈夫。
damage มันไม่ได้เบาๆแล้วมันแบบว่า9 up แล้วอะ damage มันอะ <laughs> มันไม่ใช่มันไม่ใช่ตีแบบว่า damage 4 5 6แล้วอะ ตั้งแต่มีไอ้ตัวนี้เข้ามาคือแบบแรงมาก ตัวแบบตัวเทพเลยตัวเทพ อยู่กันคนละ40 50โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอวะ haven นะ
宿題むずいです。
อ่าฮ่าไปเลย จบ turn set ไปก่อนเซตไปก่อน มา เดี๋ยวต่อไปก็รออีกนิดนึงแล้วก็ลงนี้ไปเซตอีกนิดนึง บอร์ดมันก็จะระเบิดพอดีตุ้มๆแล้วก็บอร์ดตันแล้วมอนเราก็จะหายไปตัวหนึ่ง <laughs> ไม่เอาดีกว่า
クレア、行こう。
うん、どこまでも。
เฮ้ยโดมาเดโม
ブスッと
ทำลายทิ้งไป
グッといきます。
บอร์ดตันจริงป่ะแป๊บนึงนะถ้าอันนี้เศษเท่ากับว่า บอร์ดจะกลายเป็น4อันนี้ก็กลายเป็น4โอเคไม่ตันไม่ตัน หลอนไปเอง แว้นแว้น
世界を否定しぶっ壊すわよ。
เอ้ย อาโนชิ
ハゼロ。
โอ้
なぜじゃ。でもメゲ。
โอเค โอเค ผมอยาก trade อันนี้ให้มันบอร์ดมันว่างไอ้นี้ก็ได้ดีกว่าจั่วได้เหมือนกันโอเคโทษที ไม่ทันคิดนะ อีโวขวาไอ้นี่หรือว่าเคลียร์บอร์ดดีมีบอร์ดไม่น่าจะดีสักเท่าไหร่คิดว่าอีโวตัวขวาดีกว่าปะ
潰しちゃおうね。
ฮะ เพราะถ้าจะอีโวตัวซ้ายเดี๋ยวผมต้องเอาอันนี้มา buff ด้วยมันจะโดนทานโนชีตีตาย อย่างน้อยๆก็อย่างนี้ ให้เขาโฟกัสไปที่ตัวขวาเรา11 damage 13 damage ใน turn 6พระเจ้าสุดยอดไปเลยว่ะ deck นี้
この私。
ฉันได้ชอบจริงๆเลยอะดิ ตัวเท่ามังกรเลยอะดิ
食前むずいです。
โอ้ใหญ่จริง ใหญ่มากๆไม่มีนอร์แมนเข้ากับแตกแล้วแหละเรียบร้อยแล้วปะ นอร์แมนก็ฮิวไม่เต็มใช่สุดยอดแล้วว่ะ
悪くないね。
เชี่ย
ちょっと強くするね。
เด็กแม่งสุดยอดเลยว่ะ ไปเลย
しけてやがる。
โคตรแฟนเลยโอ้โห อุ้ยโคตรชอบเลยผมก็ชอบเลย
神の足跡に感謝します。
win 5 rank ด้วย haven ครับไม่เคยเล่นเลยมาเนี่ย เห็นหัวซามูไรมากกว่านกบางแก้ว
ゲームでしょ。楽し
จบเลยดิ โอ้ไม่งั้นชนะแล้วอ่ะ
羽の道妖精鏡。
เก็บไปเพเทอร์ ไอ้นกนี้ก็ดีนะ <laughs> เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนนกเทพนกเทพ นกเทพ โอเคเอามูเลตเอามูเลตใส่ฟอร์ข้อเรามีตั้ง3ใบก็ควรจะขึ้นสักใบแหละ ขึ้นจริงเว้ย สวยอยู่
またいたずらしたの？聖樹の杖よ。
เมื่อกี้น่าจะพลาดผมควรจะกด play point ลงไอ้นี่ปะ ไอ้2ใบเนี้ย ใช่ไหม ผมควรจะกด play point ลง amulet ป่ะวะเมื่อกี้ เดี๋ยวค่อยลงเซเลฟ่าแล้วกัน โอ้
何して遊ぶ？
นานี้สับหรือ
遊ぶ？
นานี้สับหรือ
浄化の力を。
อุ้ย ผมว่าผมอย่างนี้ดีกว่า เคบอร์ดเซตก่อน เซตไปก่อน ถือว่ารอ super evo ด้วยเพราะว่าถ้า evo ธรรมดาเราจะ buff ด้วยการนี้ไม่ได้แล้วมันจะตายเลยไอตัวเล็กของเรา
またいたずらしたの？
ตัวเล็กตัวน้อยของเรามันจะตายเลยอาจจะต้องรอ super evo สองใบเลยแต่ไม่เป็นไร ได้อยู่ ลงตีเลยก็ได้ถ้างั้น ไม่ต้องเคลียร์แล้วมั้ง แล้วตอนก่อนพูดไว้ด้วยว่านะว่าลงไปเซตรอ engage <laughs> พูดเองแต่ว่าไม่ได้ทำเองสรุปเรียบร้อย
浄化の力を。
ซามูไรไปเลย บัตรทง
敵かな、それとも違うしちゃおうね。
5 dam ขอตัวขวาหน่อยนะ เอาตัวขวา
切りすぎた。バッタ
สวย
許してあげる。
บัตรทง สิงโตทำอะไรได้ครับเสกสิงโตกับฟอลคอนลงบนสนามครับ ไอฟอลคอนที่มันมี storm 2-2อ่ะกับสิงโต4-4เอามารัด trade เขา แต่ส่วนมากเอามา storm ตีหน้าเขาเนี่ยแหละ หลักๆอ่ะ บอกเลยว่าถ้าเราจบได้ก่อน turn 9แล้วก็น่าจะมีโอกาสอยู่นะ
水遊びは得意なの。またいたずらしたの？
เอ้ยได้ก่อน turn 8ดิเพราะเรา turn 7เราจะตีได้อีกกี่ damage อะ9 damage
リリの魔法。
เคลียร์แต่ว่ายังไงก็ต้องเคลียร์เอ้ย
歓迎しましょう。
นับแป๊บตอนนี้คอศูนย์เขามีอะไรบ้าง
仕事
เขามีคอศูนย์ไหมตอนนี้
みたい。
ไม่มีเลยสักใบหรือว่ามีหนึ่งใบบนมือถือว่ามีหนึ่งใบบนมือ ตอนนี้เท่ากับว่า turn หน้าเขาจะมี2 combo มี3
浄化の力を。
3 4 5 5 damage อันนี้แหละ
もう大丈夫。安住を。
เฮ้ยลืม super evo ก่อน ลืม
ちょっと強くす。
ยัดไปเลยได้ไหมได้ยัดได้เลย อย่างนี้มันก็ยัดได้แหละแต่ถ้ามีด้วงอยู่บนมือเราก็จบเลยนะด้วงกับคอศูนย์อะ ไม่รู้เว้ยเสี่ยงเอาก็ได้วะ ไปเลย10 dam
許してあげる。
สมัยนี้ใครเขาจะไปเล่น control กันอุ้ยไร้สาระ
常なき沼、
ไม่น่าเชื่อ Heaven แวน
自由の毒。
<laughs> ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อ
命の息
Heaven แวนมันมีอยู่จริง Heaven แวนมันมีอยู่จริง โอเคชนะ ว้าวสุดยอดเลย Heaven แวน deck เทพนี่ว่า
敵かな、それとも違うかな。神の存在証
เย้ ไม่ใช่แค่6 damage นะ
殺意は
มันทำได้กี่ damage เธอเนี่ย
もっと楽しむの。
6 7 8 9 9 damage เลยอะว้าวสุดยอด ไอ้นั่นแหละที่ผมบอกว่าเชี่ยพอเล่นกับ rune แล้วมันโคตรเก่ง <laughs> ก็บอกว่าเล่นกับทุก deck ก็เก่งหมดแหละเอาจริงนะ
ゲームでしょ、楽しまないと。
แต่มันจำฝังใจแล้วเดี๋ยวโดน combo 21 damage ไปมันเลยภาพติดตา
雨音は断罪の調べ。
กูโดนจาก rune นี่แหละ แทบจะใส่ทุก deck จริงเพราะว่าการ์ดมัน heal ได้อ่ะอย่างหนึ่งคือมันมี drain ไว้มัน heal ได้นั่นแหละข้อดีมัน
もう大丈夫。
ไม่ใส่ก็แปลกแล้ว ไม่ใส่ก็แย่แล้ว
絞り取らせてもらう。
meta อย่างนี้ไม่ใส่ก็แย่แล้ว
ブスッと。
ของยิง5
その懐へ返してみた。
チクッといきます。
試練は続きます。
ไอตัวนี้มัน storm เท่าไหร่นะเลยก็เป็น 4-4 ใช่ไหมถ้างั้นผมกดไอ้นี่1ปึ๊บ buff ด้วยนี่ จะกลายเป็นพลังโจมตี11ดิใช่ไหม อีโวเป็น6เพิ่มอีก4แล้วก็เพิ่มอีก1เป็น11 damage อู้ เฮ้ยแรงว่ะ เฮ้ยแรงว่ะ เชี่ยโคตรแรงเลย โอ้ แต่ตอนนี้ติดอยู่ในเดียวคือติดวอร์ด ติดวอร์ดอะไรดิ เชี่ยแรงดีว่ะ ติดวอร์ด เอาวอร์ดไปกันทำไมออกไป โอ้ นี่นักทำลายความฝันเร็วจริงๆดีแล้วกัน เดี๋ยว turn หน้าเราค่อยเอาตัวเนี้ยอีโว
安住の。
ฮิวกัน อีโว trade ตัวนี้ ไอตัวนี้เท่ากับ10 damage จัดหน้าเขาบึ้ม ไม่ได้ได้แค่9ใช่ไหม9ก็เหลือเฟือแล้ว <laughs> พูดจริงนะ9ก็แค่9 damage ก็เหลือเฟือแล้ว เดี๋ยวอีโวไปเลย
商品は奪い取る。
เทไม่ได้ปะเอ้ยเราเทไม่ได้ดีกว่าโอ้ โห one off เอ้ย one off ไม่เป็นไรมีนี่อยู่ บัตรต้ง บัตรทง เชื่อมัน one off อ่ะ ต้องอีโวนี้ trade ปุ๊บไอ้นี่ยิงไปเลยแต่ถ้าอันนี้เท่ากับว่า another โอ้ยถ้างั้นให้อีกฝั่งได้นะ โอเค
潰しちゃおうね。
ในหัวคือแบบอยากจะบัฟน้องคนนี้มากที่สุดแล้วจะได้ตีแรงๆน้องคนนี้
私のもの。
เรียกน้องคนนี้ละ แหม่ ทำลายความฝันว่ะแย่ว่ะ โอ้ แรนดอมปะ หรือไม่
満ちてほしい。
ผมคิดว่าเธอต่อไปผมลงไอ้นี่แหละถูกละ ผมลงไอ้นี่บอกอันนี้ เธอหน้าผมจะได้แบบว่ากดปุ๊บไอ้นี่ storm ตีหน้าเขาได้ ตามนั้นนะ น่าจะได้อยู่ ไป combo super evo
ちょっと強くするね。
มา บวกพลัง แล้วก็อันนี้ลงไปก่อนไม่ต้อง trade เขา หรือว่า trade ดีวะ เขาตี3เท่ากับเหลือ15แล้วก็ระเบิด2ทีเท่ากับเหลือ3 damage ยังไม่ตาย โอเค <laughs> ยังไม่ตายเท่ากับไม่เคลียร์ เท่ากับไม่เคลียร์ ชี้โคตรแรงอ่ะดูดิ11 damage โอ้ โคตรแรงเลยอ่ะ โอ้โห เฮ้ย กิฟฟินอีกของมิ่งศูนย์แรงจริง เนี่ยกิฟฟินต่อเลยเนี่ยเธอหน้า เชี่ยแต่ข้อเสียเดียวน่าจะเคลียร์บอกเขาไม่ได้แหละ โอปาศูนย์รวมของแปลกแปลกจริงแปลกจริงนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของแปลกเหมือนกัน
その懐へ
<laughs> นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งใน deck แปลกเหมือนกัน heal 2ไม่รอดปะ เรา super evo แล้วเราเป็น9 damage heal ไหม เดี๋ยว heal นะ ถ้าฮิวผมต้องเปลี่ยนแผนไปเล่นในตัวนี้แทน เฮ้ยหรือว่าเขามีวอร์ดนี่หว่าเอ้ยไม่นะอย่านะ เฮ้ยอย่าลงวอร์ดนะเว้ยไม่ อีโบด้วยโอ้ เชี่ยแย่แล้ว จบไม่ได้ เฮ้ย
空白は耐える。
เฮ้ย4 dam ยิง6 dam
チクッといきます。
試練は続きます。
อันนี้ต้องมีอย่างละ2ใบใช่ไหมโอเค2ใบ2ใบเหรอเอาไงดี เทิร์นหน้าเราโดนแล้วอ่ะเราโดน damage หนักๆเลยอย่างหนัก
敵かな、それとも違うかな。
ลงไปก่อนแล้ว
もう大丈夫。安全を。
อีโวธรรมดาซัดหน้าเขา
神の存在証明。
เสียดายเขามีวอร์ดอะดิ
切りすぎ
บัตรพง เอาจริงๆชนะเอ้า ชนะได้เลย เมื่อกี้เหรอ ยังไงอะ
人教の由来、のみに
เมื่อกี้กิฟวินได้ไม่ใช่เหรอเอ้าได้เหรอ เออว่ะ
終止符を打つ。
ไอ้เหี้ยลืมไป
今回は負けか。
เออว่ะ